CuestHouse สวัสดีครับ สวัสดีวันเลือกตั้งนะครับ ได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันหรือยังครับวันนี้พี่น้องทุกท่านคนไทย <laughs> อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ อัปเดตแมวเรานะครับ น้องบูเวฟนี่วันที่ไม่มีพี่วานอยู่แล้ว เมื่อวานคิดถึงพี่วานกันเหมือนกันครับ เด็กๆบ้านนี้ก็คิดถึงวานสริตกันนะครับ ครับมีบูเวฟนะครับแรงดี
พ่อค่ะ
เบนนี่นะครับ
พ่อ
จ๋าสิริ
ทำอะไรอยู่หรอ
<laughs> มาถ่ายคลิปแมวค่ะ ส่งให้ลูกค้า แล้วสิริมาทำอะไรคะ
ขึ้นมาดู
ขึ้นมาดู <laughs> อ่ะโอเคเบนนี่นะครับ โอเคดีนะครับ
แม่ติ๋ม
น้ำเหลืออ้ออาหาร
แม่ติ๋ม
ต้องเติมอาหารแล้ว อาหารเม็ดเขาเขาทานอาหารเขาทานอาหารเม็ดหมดแล้วลูกไปเติมอาหารให้แมวด้วยลูก โหกินกันเก่งมากเลยนะเนี่ย ปกติจะหมดอันนี้หมดครับ แต่ว่าอันเล็กจะไม่หมด ของวันนี้อันเล็กก็หมดนะครับ
อมป้าค่ะนี้เป็นซองหนึ่งของแม่ติ๋มใช่ไหมอ่ะ
แสดงว่ากินกันเก่งมาก ใช่ จะตามซองใส่ตามซองนะลูกนะ ว่าซองไหนของใครลูก อ่า
เอิม
<laughs> เบนนี่ไปภูภู ภูภูเลยพี่พีลูก เติมเติมอาหารให้ให้แมวด้วยลูก โอเคครับ
อันนั้นก็
ปลาทู อ้าวปลาทูมันยึดที่ของพี่ปาวาน เข้าเข้าไปเองนะครับ นี่เปิดกรงไว้ให้ แต่ว่าปลาทูตอนหลังเนี่ยเหมือนชอบมาอยู่กรงนี้ เพราะว่าปลาวานเขาจะอยู่กรงนี้ครับ แล้วเหมือนตอน หลังๆเนี่ยเขาจะสนิทกับปลาวานค่อนข้างเยอะ เหมือนเป็นพี่ที่แบบเล่นเล่นเล่นกับเขาเยอะมากครับปลาวาน อืม คิดถึงพี่ปลาวานไหมลูก อันนี้น้องปลาทูนะครับ เป็นแมวของแม่น้องนะครับ เป็นแมวเพศเมียครับกำลังเข้าโปรแกรมวัคซีนนะครับ
เอาอื้อป้า เอาอื้ออื้อ
อืมเขาอื้อนั่นมีคนไปอื้ออยู่ในกรงของปลาวานด้วย <laughs> ครับอันเบนนี่นะครับเออเบสต้าฮะนี่เบสต้า แม่ติม จึ๊บสวัสดีค่ะอ่ะทักทายแฟนคลับหน่อยเร็ว เอ๋
ป้าให้ข้าวแม่ติ๋มแล้วใช่ไหม
จ้าเขาเขาเขากินหมดไปแล้วลูก
ป้า กูไปแอบกินแล้ว
แหม ตาม อืมโหเล่นอะไรกันเนี่ยบันไดร่วง ต่อไปเบลล่า จะเอ๋อ่ะวันนี้ข้างนอกอากาศไม่ถึงกับอบมากนะครับ ออกร้อนๆหน่อยแต่ว่าในบ้านนี่พอมีลม แอลจ๋าจ๋าจ๋าอุ้ยสะดุด ตัวนี้เดินมาขวาง เออ นี่เขาสลับเบลล่านะครับ ก็จะเอาน้ำมาตั้งให้เขาข้างนอกตรงนี้เลยนะฮะ ช่วงนี้ น้ำยุบไปนิดหน่อย แอล หืมเป็นไงบ้างคะเบลล่าเบลล่านี่ชอบเป็นแมวอยู่ข้างนอกมาก แล้วก็ มีพฤติกรรมคือชอบอยู่ที่สูงๆนะครับนี่สูง อ๋ออ่ะลงลงอาจ๋าจ๋าจ๋าแอลจะลงมาให้ลูกอ่ะ ขาขาขาคิดถึงลูกคิดถึง เจอกันทุกวันนะลูกหืม ร้องทุกวันอ้อนทุกวัน หืม แล้วเวลาเวลาในเวลามันลงให้รูปนี่จะโก่งก้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดูขาครับ ขาต้องแปะๆฮะต้องแบะแบะ ความมันออกข้างในอย่างนี้นะฮะนี่คือเบลล่านะครับ ต้องใจก็เป็นนะครับ <laughs> แต่ต้องใจได้บ้านไปนานแล้ว เห็นว่าเข้ากับพี่ได้ดีด้วย อืม อืมปะทูสวัสดีค่ะ นี่เป็นที่สนามเด็กเล่นแมวนะฮะ เละ เล่นอะไรกันเนี่ย เล่นกันเละเลยหืม อืม โอเคนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse นะครับเริ่มทยอยตามมากันมาแล้ว อืม อ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ จบท้ายด้วยปลาทูแล้วกัน ปลาทู สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะอืม อ่ะ พี่บูเวฟก็มา ตอนนี้พี่บูเวฟกลายเป็น the man คนเดียวเลยครับ เป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านครับ อืมหล่อคนเดียวเลยตอนนี้ พี่บูเวฟเรา หล่ออยู่คนเดียวเลย อืม หล่ออยู่คนเดียวเลย เบนนี่นะครับ เอ้ย เบสต้าครับ อืมมาซุป โอ้บูเวฟบูเวฟเลียแขน
แต่ว่าควีนของเราเป็นแม่ติ๋ม
queen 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 ของเราเป็นใครคะ
แม่ติ๋ม
แม่ติ๋มเป็น queen ประจำบ้านใช่ไหม
ที่บ้านเคสเฮา
อ๋อโอเคค่ะ สวัสดีครับ